สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การชมคลิป 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2565 โดยหมออ้อยนักพยากรณ์ไพ่นาคราชศาสตร์ทางดวงดาว ขอสวัสดีปีใหม่ 2565 กับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป 12 ราศีประจำเดือนนี้และทุกๆเดือน ที่ทำคลิปในช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อ มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา เปิดศักราชใหม่ เปิดทรัพย์รับโชค ร่ำรวยปังๆกันทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน สุขภาพแข็งแรง สมมุ่งสมมาตรสมปรารถนา สมศีลสมธรรม สมร่ำสมรวย สมสวยสมงาม เงินไหลนองทองไหลมาหลั่งมาทุ่มท้นหลั่งล้นมากหลาย ฉับพลันทันทีฉับพลันทันที โอมสโหมรวยร่ำรวยทุกวินาที สนใจที่จะดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อย และพวกเสริมดวงบูชาดวงพิชัยสงครามกับหมออ้อยนะคะโทรเข้ามาที่ 098 855 6364 098 855 6364 นะคะ ID Line punyawat.oil ขอบคุณสำหรับการติดตาม ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม การงานของชาวกรกฎยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎมารไม่มีบารมีไม่เกิด จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายและการริเริ่มในธุรกิจการงานเกิดขึ้นในดวงชะตา การงานของชาวกรกฎจะมีบททดสอบให้กับท่านอย่างมากมายและจะต้องแก้ไขเป็นอย่างมาก ต้องใช้ความอดทนไหวพริบวิริยะอุตสาหะประสบการณ์ แก้ไขปัญหาในช่วงนี้ให้ได้นะคะ คนใส่ร้ายป้ายสีหักหลังทุกรูปแบบ ขอให้ชาวกรกฎอดทนนะคะ สุดท้ายสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ สู่อนาคตที่ก้าวหน้ายั่งยืนอย่างถาวรแน่นอนค่ะ การเงิน ชาวกรกฎดีขึ้นมากค่ะ สภาพคล่องมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง แต่ท่านก็มีรายจ่ายมากเช่นกัน ในเดือนนี้ชาวกรกฎมีลาภก้อนใหญ่จากการทำงาน ได้จากความช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หญิงนะคะที่เป็นผู้หญิง ผู้ที่มีอายุมากกว่าสำหรับท่านที่รอผลประโยชน์ เงินบำเหน็จบำนาญผลกำไรเงินโบนัสเงินจากสิ่งต่างๆที่ท่านรอคอย มีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับเพื่อนสนิทของท่านด้วย เดือนนี้ชาวกรกฎต้องงดการช่วยเหลือหรือค้ำประกันใครนะคะ เพราะว่าท่านมีโอกาสสูญเสียทรัพย์สินเงินทองแทนคนอื่น ใช้โอกาสที่จะได้กลับคืนยาก มีโอกาสที่ท่านจะโดนหลอกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวราศีกรกฎทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ต้องระแวดระวังให้ดีนะคะ ต้องบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ดี สุขภาพ ช่วงนี้ เครียดค่ะคิดมากแล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงส่งผลทางด้านสุขภาพตามมาได้นะคะชาวกรกฎต้องอาศัยการนั่งสมาธิสงบสติอารมณ์ให้มากๆสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วก็จะดีขึ้นได้ท่านจะเครียดเกี่ยวกับทุกๆเรื่อง เครียดเรื่องที่ยังมาไม่ถึงและเรื่องที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นชาวกรกฎอย่าคิดมากนะคะก็เดี๋ยวโรคประสาทจะถามหาท่านนะคะโรคที่ต้องระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อความดันโลหิตหัวใจจะทำงานผิดปกติสูบฉีดมากเป็นปกตินะคะหาหมอดูแลด้วยนะคะชาวกรกฎให้ระวังอุบัติเหตุมาจากการเดินทางไกลด้วยค่ะความรัก คนโสดของชาวกรกฎนะคะช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีบางท่านรู้สึกเข็ดขยาดกับความรักครั้งเก่าก่อนแต่ก็ยังมีคนเข้ามาต้องพบเจอในแวดวงการทำงานมาในรูปแบบกัลยาณมิตร สุดท้ายตีสีเสร็จแล้วก็จีบเลยค่ะนะคะคลุกวงในเลยนะคะคบหาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะชาวกรกฎเพราะว่ามันมีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นท่านจะไม่สมหวังได้สำหรับคนโสดเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะแต่สำหรับคนมีคู่เดือนนี้ท่านจะ เห็นว่าคนรักความคิดเห็นไม่ค่อยจะลงรอยกันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่หยุดท่านก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจคือน้อยอะค่ะนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความรู้สึกมันมีเขาจะหาว่าท่านอาจจะปิดบังซ่อนเร้นอะไรสักอย่างหนึ่งท่านก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่ความคิดความอ่านอะไรก็จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎคือความคิดเราไปห้ามจิตใจใครไม่ได้นะคะเกิดความผิดหวังเกิดความเสียใจทำให้น้อยเนื้อต่ำใจนะคะก็อย่าไปคิดมากนะคะบางครั้งก็หนึ่งสมองสองมืออยู่กันลิ้นกับฟันสำหรับคนมีคู่ก็ปรึกษาหารือพูดคุยกันท่านก็สามารถที่จะผ่านไปได้ให้ระงับอารมณ์นะคะเพราะว่าการที่จะพูดคุยกันบางครั้งคิดว่าจะพูดคุยปรับความเข้าใจเอ้าทะเลาะกันอีกมันก็เลยไปกันใหญ่นะคะพยายามระงับอารมณ์ค่อยพูดจาแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยปรับความเข้าใจหาเวลานะคะสร้างบุญร่วมกันด้วยนะคะกับคู่ครองบางคนนี่กับคู่ครองไม่ค่อยจะได้ไป ทำบุญที่ไหนกันเลยนะคะไปเที่ยวอาจจะมีแต่เวลาทำบุญต้องทำบุญด้วยกันบ่อยๆนะคะ ตามสถานที่ต่างๆที่ท่านคิดว่าสร้างบุญร่วมกันและมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2565 ถวายหนังสือสวดมนต์ปล่อยปลาไหลนะคะปล่อยปลาไหลนี่เริ่มต้นที่9ตัวเลยนะคะท่านจะปล่อย900ตัวก็ได้หรือว่า109ตัวก็ได้นะคะแต่เริ่มต้นที่9ตัวนะคะเอาเคล็ดค่ะนะคะแล้วก็ท่านใดที่ ต้องการอยากจะรู้ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีข้อควรระวังนะคะก็หมออ้อยบอกไปแล้วนะคะข้อควรระวังสำหรับ ชาวกรกฎในเดือนมกราคม 2565 ก็คือเอกสารสัญญาที่ท่านจะทำงานหรือว่าอะไรจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและความผิดพลาดที่เกิดก็เกิดจากอารมณ์ของตัวท่านเองอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะมีโอกาสที่จะโดนหลอกลวงได้นะคะ หมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีประจำเดือน ขอฝากคลิป12ราศีนะคะประจำเดือนมกราคม 2565 โดย หมออ้อยนักพยากรณ์ศาสตร์ไพ่นาคราชนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะสนอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงกับหมออ้อยคืออยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะโทรเข้ามาที่ 0988556364 0988556364 นะคะจะบูชาดวงพิชัยสงครามกับหมออ้อยนะคะเสริมดวงชะตาก็โทรเข้ามาที่ 0988556364 นะคะแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ไลฟ์สดวันเสาร์วันอาทิตย์1ชั่วโมงเท่านั้นดูดวงชะตาให้ฟรี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อหมออ้อยจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรสวัสดีปีใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะทุกท่านเลยขอให้การเงินของท่านโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมมุ่งสมมาตรสมปรารถนาเลยนะคะครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีค่ะ